มาฮะ step การเล่น AW ม่วงนะสำหรับใครที่ มี AW ม่วงถูกไหมเนี่ยปืนนี้ AWS 338 Black Panther โอเคป่ะ
Black Panther
Black Panther นะอ่ะผมขออนุญาตใส่เลยกระสุนม่วงเลยแล้วกันนะ เพราะว่าขี้เกียจครับนะไม่ใช่แล้ว ถามว่ามันเล่นยังไงพี่ไอ AW อันเนี้ยอ่ะ ก็วิธีการเล่นง่ายๆครับ นี่อย่างนี้ได้ไหม buff ติดเปล่าไม่ติดนะฮะ เราต้องขึ้นแบบขึ้นซูมก่อน ต้องซูมก่อนนะดูสังเกตตรงหลอดเลือด นับ2 3ถ้ากระสุนขึ้นแล้วยิง ถ้ากระสุนขึ้นค่อยยิงนะฮะ ถ้าเกิดกระสุนไม่ขึ้นอย่ายิงออกมาฮะ สังเกตตรงหลอดเลือดเห็นไหมมันจะมีเขียวๆขึ้นมาฮะ สังเกตไหมนะดูนะ สังเกตฮะ1 2 3กระสุนขึ้น ยิง ต้องรอกระสุนขึ้นก่อนนะ ถ้ากระสุนยังไม่ขึ้นอย่าเพิ่งยิงนะครับ แบบนี้ฮะ นี่คือวิธีการเล่น AW นะฮะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะใช้เวลานานกว่ามันจะ buff เห็นไหมนับ1 2 3ขึ้นกระสุนขึ้นแล้วยิง นะฮะ ถามว่าเอ้ยพี่ถ้าเกิดแบบว่าหนูแบบไม่รออ่ะไม่รอให้แบบสัญลักษณ์กระสุนขึ้นอ่ะ ยิงได้เลยปะยิงได้แต่ว่าดู damage นะ เนี่ย damage ก็ประมาณเนี้ย damage ก็คือแบบกว่า damage แรงๆจะออกอ่ะกว่า damage แรงๆจะออก มันจะออกตอนช่วงนัดที่2ที่3ไปแล้วอ่ะ เข้าใจว่าถ้าน้องไม่รอให้กระสุนมันขึ้นอ่ะ เนี่ย
เกลียดพวกที่วาง
เห็นปะ
ดอกไม้นี่หว่า
คือถ้าเกิดกระสุนไม่ขึ้นอ่ะ damage มันจะเบา สังเกตปะเขียวๆเอาใหม่อีกทีนึงนะสังเกตนะ ดูนะ ตรงกลางจอเห็นไหมตรงข้างล่างตรงหลอดเลือดเห็นไหม กระสุนมาแล้วยิง เห็นปะกระสุนมาแล้วต้องยิงฮะ กระสุนหายออกกระสุนหายแล้วออกซูมใหม่ นับ2 3กระสุนมาแล้วยิง เนี่ยฮะกระสุนมาแล้วก็ต้องยิงฮะ โอเคนะเรียบร้อยนะครับสำหรับ AW ม่วง